สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by โคเรียวันนี้พาเพื่อนๆมาทำกิมจิผักกาดขาวนะคะ อันดับแรกเราก็นำผักกาดขาวมาผ่าครึ่งนะคะแล้วก็เอาเกลือใส่นะคะเพื่อที่ต้องการให้มันยุบก่อนค่ะใช้เวลา1คืนเลยนะคะ เครื่องปรุงเราทำสูตรกุยช่ายนะคะเราจะไม่เอาหัวบูค่ะเพราะว่าหัวบูนั้นไม่ค่อยอร่อยนะคะช่วงนี้ก็เลยมาใช้กุยช่ายแทนนะคะแล้วก็ต้นหอมค่ะกาดขาวนี้เราจะแช่เกลือทิ้งไว้ให้มันยุบประมาณ1คืนเลยนะคะ เพื่อให้มันเหี่ยวยุบก่อนค่ะ จากนั้นก็ทำการปั่นผลไม้นะคะลูกแพรกับหอมหัวใหญ่ค่ะ ปั่นเพื่อที่จะกรองเอาน้ำนะคะเพื่อ เราจะเอาไปผสมในเครื่องปรุงค่ะลูกแพรนี้ก็จะให้ความหวานนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรากรองเอาน้ำไว้ อันดับต่อไปที่ขาดไม่ได้คือน้ำต้มแป้งนะคะเราก็ใช้แป้ง ธรรมดานะคะเอามาต้ม แล้วก็คนตลอดนะคะจนสุกถ้าสุกแล้วก็ปล่อยให้เย็นถึงจะมาผสมกับเครื่องปรุงได้นะคะ ตอนนี้แม่ย่าก็กำลังทุบขิงนะคะเอาขิงใส่ด้วยค่ะเพื่อให้มีกลิ่นหอม น้ำต้มแป้งของเราก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดแก๊สแล้วก็ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทำเครื่องปรุงนะคะอันดับแรกเราก็จะใช้ความเค็มนะคะลงไปก่อนมีแอกจอดกับกุ้งแช่เกลือค่ะเพื่อต้องการให้ผักนี้เหี่ยวยุบตัวลงนะคะ เมื่อผักยุบตัวเราก็จะใส่พวกน้ำสไปซ์น้ำผลไม้ปั่น แล้วก็ น้ำผลไม้ดองนะคะแล้วก็น้ำต้มแป้งนูสุกานะคะ อันนี้ใส่พริกป่นลงไปเพื่อ ให้มีสีสันนะคะพริกป่นนี้ไม่เผ็ดค่ะแต่ว่าสีสดใสมากนะคะ แล้วก็ มีกระเทียมทุบด้วยนะคะจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ น้ำต้มแป้งเราจะใส่ในขณะที่ปล่อยให้เย็นแล้วนะคะถึงใส่ได้ค่ะ คุณสมบัติของน้ำต้มแป้งเมื่อเราใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้1วันก็จะเป็นเร็วก็ทำให้รสชาตินี้ออกเปรี้ยว ก็จะทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อเราทำเครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะอันดับต่อไปเราก็ ล้างผักกาดขาวนะคะเตรียมที่จะนำเอาผักกาดขาวนั้นมาทาใส่กับ เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็เก็บใส่ภาชนะเอาไว้ประมาณ1คืน แล้วค่อยนำเข้าตู้เย็นนะคะ ก็เก็บไว้รับประทาน ต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ